กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกท่านครับวันนี้พบกันเช่นเคยนะครับกับร้านน้องโบบารมีพระเครื่องครับพี่ๆอ่าวันนี้ก็มีพระเครื่องมาแบ่งปันนะครับพี่นะหลากหลายรายการเช่นเดิมครับพี่ก็ยี่สิบกว่ารายการเหมือนเดิมนะครับพี่นะสนใจรายการใดครับพี่ติดต่อสอบถามครับนี่ ร้านน้องเบอร์น้องโบบารมีพระเครื่องนะครับนะเบอร์เดียวเบอร์เดิมครับศูนย์ หก สอง ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ด นะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ หก สอง ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ด นะครับนะขอลิงก์ขอไลน์ขอรูปภาพเพิ่มเติมนะครับนะสแกน คิว อาร์ Code ครับนี่ขอรูปภาพเพิ่มเติมนะครับดูรายละเอียดสองรายละเอียดกัน นะครับนะวันนี้ นะครับร้านน้องโบบารมีพระเครื่องนะครับพี่นะเป็นรูปโปรไฟล์องค์พ่อพระพิฆเนศนะครับนะสนใจ รายการไหนก็ลองดูนะพี่นะทักมาเยี่ยมชมกันได้นะครับนะ เราย้ำกันทุก อี พี นะครับพี่นะรู้สึกยังไงนะครับนะกับคลิปวิดีโอกับไลฟ์นี้นะครับสามารถอ่าคอมเมนต์นะครับนะใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับพี่นะเพื่ออ่านำมาปรับปรุงนะครับแก้ไขในจุดที่บกพร่องเนาะครับเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับพี่ในเช้าเช้าเช้านี้นะครับ อ่านะครับรายการแรกนะครับรายการแรกเป็นเหรียญ อ่าเหรียญหันข้างหลวงพ่อเกษมนะครับนะเหรียญหันข้างหลวงพ่อเกษมเขมโก นี่ครับที่ระลึกในงานครบรอบหนึ่งปีอนุ อนุสาวรีย์เจ้าแม่สุชาดานะครับปีหนึ่งแปดนะครับนี่ เหรียญประหลอดสวยๆนะครับคมๆเลยครับพี่ อ่าห่วงเหรียญเดิมหูเหรียญเรียบร้อยดีนะครับ เส้นสายสวยคมมากนะครับพี่ไม่บวมนะพี่นะเหรียญไม่บวมนะครับ อ่าเหรียญหันข้างหลวงพ่อเกษม หมายเลขหนึ่งนะครับหมายเลขหนึ่งโอ้โหดูการแกะบล็อกแกะไม่พิมพ์นะเส้นสายสวยๆเลยพี่ นะครับเส้นสายเส้นขนแมววิ่งเนี่ยสวยๆนะครับหมายเลขหนึ่งนะครับ ต่อไปหมายเลขสอง อ่าหมายเลขสองนี่เป็นอ่าพระผงนะครับนะแม่บุญเรือนตรงบุญเติมนะครับนะองค์นี้มีลงทองนะครับ มีลงทองเป็นพิมพ์ยันลึกนะพี่นะยันลึกคมมากเลยพี่ นี่ครับมีการลงทองครับหมายเลขสองรายการที่สองนะครับ พระผงถือว่าเนื้อเก่ามากนะพี่นะเนื้อเก่ามากเลย นะครับแม่ชีบุญเรือน ตรงบุญเติมวัดอาวุธนะครับนะก็เป็นพระพุทโธน้อยนะครับนะ ของแม่ชีบุญเรือนนะครับนะสวยๆพิมพ์ยันลึกนะครับนี่ คมมากนะครับหมายเลขสองรายการที่สองครับรายการที่สองนะ ต่อไปรายการที่สาม อ่ารายการที่สามนี่เป็นพระปิดตาเนื้อผงนะออกสีเทาๆนะครับเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับเป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมสี่กร นะครับเนี่ย พิมพ์สี่เหลี่ยมสี่กรเป็นพระผงปิดตา เนื้อหาเก่าๆเลยนะพี่นะเนื้อหาเก่าๆได้มาบ้านๆเลยครับนี่ นะครับ พิมพ์สี่กรนะครับเนี่ยท้องแบบปูมๆอย่างเงี้ยนะพี่นะปูมๆอย่างเงี้ยนะครับ อ่าเส้นร่องนิ้วมือยังเห็นอยู่เลยนะพี่นะเส้นร่องนิ้วมือนี่ครับนี่ อ่านี่นะครับ เนื้อสวยเนื้อเก่าดีนะครับนี่ ได้มาแบบเดิมๆเลยครับหมายเลขสาม ในยามเช้าๆเนาะครับเนาะก็ว่างเว้นจากภารกิจก็นะครับนะเข้ามารับชมกันนะครับจิบกาแฟ นะครับดูทีวีดูข่าวอะไรก็นะครับรับชมได้นะพี่นะนี่หมายเลขสี่นะครับ หมายเลขสี่เป็นพระปิดตานะครับนะเป็นพระปิดตาน่าจะเป็นเนื้ออ่า ผงใบลานนะพี่นะน่าจะเป็นเนื้อผงใบลานเนี่ยครับ อ่าเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับนี่มีตะกรุดสองดอกนะพี่นะมีตะกรุดสองดอกนะครับนี่ อ่าหนึ่งดอกนะครับนี่สองดอกอ่าฝั่งตะกรุดสองดอก เส้นสายคมๆนิ้วมือนี่ปลายนิ้วมือเนี่ยแบบปนๆเลยนะพี่นะ นะครับนะคมๆลึกชัดนะครับพิมพ์ทรงสวยดี หลังเป็นยันตีนะครับพี่นะหลังเป็นยันตีนิสิงเหนะครับนี่ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับ สวยๆครับพี่วันนี้ก็ได้เก่าๆมาก็หลายการรายการหลายรายการนะพี่นะหลายรายการเมื่อวานนี้หยุดนะครับพี่นะไม่ได้ลงโอ้โห นะครับนะขนของกันครับพี่นี่อ่ะหมายเลขห้านะครับหมายเลขห้าเป็นเหรียญแจกแม่ครัวนะครับนะพระครูยานวิราชนะครับนี่หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ นะครับนี่เป็นเหรียญชุบนิกเกิลนะพี่นะเป็นเหรียญชุบนิกเกิลนะครับนี่ นะครับนะมีมีหลายบล็อกหลายพิมพ์นะด้านหลังเนี่ยอันนี้นี่เป็นเจ็ดตรงนะครับพี่นะเป็นเจ็ดตรง มีเจ็ดหางกระรอกมีมีสั้นมียาวนะครับนะบล็อกบล็อกหน้าบล็อกหลังแยกหลายพิมพ์นะพี่นะส่วนตัวลองดูนะครับ ลองพิจารณาดูนะครับนี่หูเหรียญเล็กๆนะครับนะห่วงเดิมๆนะครับห่วงเดิมๆเหรียญสวยมากคมนะครับนี่ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐเพชรบุรี อ่าสวยมากนะครับนี่ เหรียญชุบนิกเกิลเก่าๆเลยพี่ นะครับเป็นเหรียญปีปีหนึ่งกว่านะพี่นะเป็นเหรียญปีหนึ่งกว่าแต่นะครับนะเก็บสภาพนี้นี่สวยมากๆนะครับนะเหรียญแจกแม่ครัวก็ นะครับนะมีกิน นะครับไม่มีวันอดนะครับแล้วเขาเป็นแบบนั้นนะพี่นะในการหลักพิจารณาที่พวกนักเล่นหาเก็บสะสมกันนะครับ หมายเลขห้าครับ ต่อไปหมายเลขหกหมายเลขหกเป็นพระผง นะครับเป็นพระผงพระกุนะครับนะวัดพับพิมพ์ตุ๊กตาใหญ่นะครับ นี่เป็นพิมพ์ตุ๊กตาใหญ่เนื้อมันๆเลยพี่ เก่ากึกนะครับนี่ฝุ่นกัดเลยนะครับนี่ฝุ่น นี่ครับผิวหิ่งหิ่งเลยพี่นะครับแล้วผิวหิ่งหิ่งเลยนะครับ อ่านี่ครับผม สวยเดิมๆนะครับนะสวยเดิมเก่ามากครับ หมายเลขหกนะครับหมายเลขหกนะ ต่อไปหมายเลขเจ็ดหมายเลขเจ็ดเป็นอ่าพระท่ากระดานนะครับเราเป็นพระท่ากระดานตรงนี้มีอ่าใบหน้าใบตาเป็นเนื้อชินนะพี่นะ เป็นเนื้อชินนะครับนี่วันนี้ได้มาหนึ่งองค์ไม่ค่อยเจอนะพี่ นะครับไม่ค่อยเจอ นี่ครับนี่ได้มาเป็นแบบนี้เลยนะครับ นะครับนี่ประมาณนี้นะครับพี่นะเนื้อเก่ามากนะครับนะเหมือนมีคำแบบคราบดินคราบอะไรนะ เนี่ยครับ พระท่ากระดานอ่ะลองดูนะครับหมายเลขเจ็ดนะครับพี่หมายเลขเจ็ด อ่ะไปกันต่อครับพี่ต่อไปหมายเลขแปด นี่ครับพี่หมายเลขแปดนะครับนะเป็นเหรียญอ่าเสมานะครับหลวงพ่อโสธรองค์นี้ลงยาเขียวนะพี่นะ ลงยาเขียวนะครับนี่วัด โสธรวรวรารามวรวิหารนะครับนี่ หลังเป็นยันห้าปีศูนย์เก้านะครับสภาพสวยๆเลยพี่ นะครับนี่สภาพสวยๆเลยนะครับ หลวงพ่อโสธรปีศูนย์เก้า เหรียญเสมาสวยมากลงยาเขียวนะพี่นะลงยาเขียว นะครับหมายเลขแปดครับหมายเลขแปด ต่อไปหมายเลขเก้า หมายเลขเก้าเป็นเหรียญอ่าพ่อคงนะครับนะเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับเหรียญที่ระลึก หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมเป็นเหรียญเนื้ออ่าทองแดงกะไหลนะครับองค์นี้กะไหลสวย นะครับนะกะไหลสวยกะไหลเต็มๆเลยครับพี่ อ่าเรามาดูหูเหรียญกันนะครับนี่หูเหรียญเชื่อมนะพี่นะ นี่ครับหูเหรียญเชื่อมของ อ่าสภาพหูเหรียญก็เรียบร้อยดีนะครับ เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมเนื้อทองแดงกะไหลทอง นะครับเส้นสายหน้าผากผิวเหรียญตึงๆนะพี่นะผิวเหรียญตึงๆ นี่ครับหมายเลขเก้านะครับพี่หมายเลขเก้านะ สวยสวยเดิมๆครับพี่สวยเดิมๆต่อไปหมายเลขสิบ หมายเลขสิบนี่เป็นพระคงนะครับนะเป็นพิมพ์พระคงนะเขาเรียกอ่าพระคงนะครับพิมพ์เสียนโล้นนะครับนะ นี่ สวยมากครับพี่ หลวงพ่อเนียมวัดน้อยเขาบอกเป็นเนื้อจินตะกั่วพันปีนะพี่นะ เนี่ยมีคุณคาบแดงๆเนี่ยเลี่ยมกันน้ำนะครับพี่เลี่ยมกันน้ำนะครับนะ limited เป็นพิมพ์สองหน้าด้วยนะครับพี่นะเป็นพิมพ์สองหน้า นะครับเป็นพระ นะครับนะพระคงนะครับพิมพ์เสียนโล้นสองหน้า หลวงพ่อเนียมวัดน้อยสุพรรณบุรีนะครับ เนื้อตะกั่วพันปี เลี่ยมกันน้ำสวยๆนะครับนี่ หมายเลขสิบนะครับหมายเลขสิบนะ ต่อไปหมายเลขสิบเอ็ด หมายเลขสิบเอ็ดเป็นเหรียญอุปชานะครับนะเป็นเหรียญพระอุปชารอดนะครับนะ นี่วัดวัดอะไรวัดปากเขื่อนหรืออะไรสักอย่างนะพี่นะเนี่ยน้องจำไม่น้องจำไม่ได้ละนะครับเนี่ยวัดอะไรขึ้นเขื่อนนี่แหละ นะครับเหรียญกระไหลสวยมากนะครับพี่นะเนี่ยได้มาด้วยกัน นะครับ เส้นสายคมเม็ดตาอยู่นะพี่นะเม็ดตาอยู่เม็ดน่าจะหลวงพ่อน่าจะมีไฟด้วยไหมพี่ เนี่ยครับนี่ใต้หูมีเส้นขีดนะครับนะเส้นสายชี้ตำหนิ นะครับนะตรงไหนนะสวยครบหมดนะครับพี่ลองดูนะครับ พิจารณาดูชอบนะครับนะนี่ลองดู พระครูรอดวัดอะไรวัดปากเขื่อนนะพี่นะถ้าน้องจำไม่ผิดอะไรเขื่อนเขื่อนนี่แหละ เหรียญเก่าสวยนะครับ หมายเลขสิบเอ็ดนะครับหมายเลขสิบเอ็ดนะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆมีบริการเก็บเงินปลายทางสะดวกรวดเร็วทันใจ นะครับนะของถึงมือไว นะครับพี่นะชำระเงินกับเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์ได้เลยนะครับ ส่งไวแน่นอนนะครับนะขนส่งไปรษณีย์ สุดยอดนะครับ หมายเลขสิบสองครับวงนี้หมายเลขสิบสองเป็นพิมพ์ พระปิดตานะครับเรียกพระปิดตาผงอัฐิ นะครับนะนี่ผงอัฐิ นะครับ วัดโพท่าเตียน พิมพ์สี่เหลี่ยม ปิดตากระดูกผีวัดโพท่าเตียน นี่ครับพี่เนื้อมันๆเลยนะ หมายเลขสิบสองนะครับหมายเลขสิบสองนะครับตรงนี้อ่าไปกันแบบไวๆเนาะสนใจรายการไหนก็ลองชมนะครับลองชมลองเลือกกันดูนะครับพี่มีหลากหลายรายการครับพี่ยี่สิบกว่ารายการนะครับนะเรามีมาแบ่งปัน นะครับได้แบ่งได้เยอะนะครับนะได้มาเยอะก็มาแบ่งเยอะนะครับพี่ได้มาน้อยก็นะครับนะแบ่งตามที่ได้นะครับนะองค์นี้เป็นขุนแผนนะครับนะเป็นขุนแผนเคลือบนะครับนะสีน้ำเงินฟ้าๆเนี่ยครับพี่ดูกรอบเนี่ย นะครับนะหิ้งมากนะครับหิ้งมาก นะเป็นเลี่ยมพลาสติกนะครับนะเลี่ยมพลาสติกในสมัยก่อนนะพี่นะ เนี่ยเป็นแบบนี้นะครับนะแบบจะบางๆหน่อยนะครับ แต่ก็น่าจะกันน้ำได้เนาะพี่เนาะ เราเนี่ยสภาพพระยังอ่าดูสวยดูดีอยู่เลยนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นแถวทางอ่าพระนครศรีอยุธยานะพี่นะ เนี่ยทางกุวัดใหญ่อะไรประมาณนี้นะครับ ขุนแผนเคลือบนะครับนะองค์นี้เคลือบสีน้ำเงินสวยมากนะพี่นะ นี่ครับนี่ก็มีรอยรอยแตกของการเคลือบนะพี่นะ แบบเป็นลวดลายนะพี่นะเป็นลวดลาย คราบดินคราบผิวหิ้งฝุ่นฝนเพียบเลยพี่ไม่ได้ปัดเลย นะครับหมายเลขสิบสามนะครับหมายเลขสิบสาม ชอบรายการไหนติดต่อสอบถามได้นะพี่นะสายด่วนสายตรงก็นะครับเบอร์โทรไลน์ดีทางด้านหน้าจอนะครับต่อไปครับพี่หมายเลขสิบสี่ อ่าหมายเลขสิบสี่นี่ผิวส้มๆผิวไฟนะครับพี่เขาเรียกผิวส้มๆเนี่ยผิวไฟ นะครับคือ ผิวที่สวยนะครับนะสวย นะครับนี่ เหรียญนี้ครับเหรียญหน้าตรงรูปไข่ นะครับนี่หลวงปู่ทองมานะครับ วัดสว่างท่าสีร้อยเอ็ด หลวงพ่อทองมาถาวโร ปีหนึ่งแปดนะครับนะผิวไฟส้มๆเลยสวยมากพี่ ดูดิพี่นะครับนะมุมไหนก็คมนะครับนี่เส้นเสี้ยนเส้น นะครับซอกต่างๆ อ่านะครับนะสวยคมมากนี่วิบวับเลยนะครับ นี่เส้นเส้นนี่เป็นเส้นใครเส้นมันเลยนะพี่นะเส้นเป็นเส้นใครเส้นมันเลย นะครับนี่สวยๆเลยครับพี่ อ่านะครับนะสวยมากๆพี่นะครับนี่ปีหนึ่งแปด ชื่อเป็นอ่านามมงคลนะครับนะ หลวงพ่อทองมาถาวโร จังหวัดร้อยเอ็ดครับ หมายเลขสิบสี่นะครับหมายเลขสิบสี่ ต่อไปครับพี่หมายเลขสิบห้า หมายเลขสิบห้าเป็นเหรียญพระครู อะไรเนี่ยพระครูบาลกิจ โกศลเหรอพี่ นะครับเนี่ยพระครูบวรเหรอพระครูบวรกิจ โกศล นี่ครับ อ่าเป็นเหรียญที่ระลึกในงานฉลองสมณศักดิ์เจ้าอาวาสวัดชายนาปีหนึ่งแปดนะครับนี่เหรียญปีหนึ่งแปดไม่ค่อยได้เจอนะพี่นะเหรียญนี้ นี่ครับนี่ผิวหิ้งนะครับแล้วมีคราบดำๆดำๆเนี่ย อ่ะนะครับพระครูบวรกิจโกศล เจ้าวาดวัดชายนา เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ ปีหนึ่งแปด หนึ่งกว่าๆนะครับน่าจะเป็นเกจิทางอ่าทาง เพชรบุรีทางอะไรประประมาณนี้ไหมพี่นะวัดชายนา คมมากนะครับพี่ ผิวเหรียญพื้นเหรียญตึงๆนะครับนะพื้นเหรียญตึงๆนี่ครับสวยมากครับหมายเลขสิบห้านะครับหมายเลขสิบห้า ต่อไปครับพี่หมายเลขสิบหก หมายเลขสิบหกเป็น เหรียญสี่เหลี่ยมนะครับนะพระ บวรธรรมกิจนะครับใช่ไหมพี่นะครับถ้าน้องอ่านผิดขอประทานอภัยนะครับนะ นี่ครับ เหรียญรูปทรงสี่เหลี่ยมนะครับนี่วัดบ่อเงินนะครับที่ระลึกในการผูกพัทธสีมานะครับวัดบ่อเงิน เหรียญพิมพ์สี่เหลี่ยม นี่ครับเนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองแดง อ่ะนะครับนะสวยๆเลยนะครับพี่สวยๆดูนี่เนื้อทองแดงนะครับนะเก่ามากเลยพี่ อ่ามีเส้นหน้าผากหนึ่งเส้นนะครับนะมีเส้นเนี่ยเส้น อ่าตรงบริเวณซอกด้านนี้นะพี่นะโอ้โหเส้นเสี้ยนเพียบเลยครับพี่ นี่ครับคมมากๆนะครับดูริ้วจีวร นี่ครับ วัดบ่อเงินหมายเลขสิบหกนะครับหมายเลขสิบหกนะ ต่อไปหมายเลขสิบเจ็ด หมายเลขสิบเจ็ดเป็นเหรียญอ่าเขาเรียกเหรียญดาวเทียมนะครับนะเหรียญดาวเทียมทำบุญอายุครบเก้าสิบปี นะครับเหรียญปีหนึ่งห้านะครับนะเจ้าอ่าคุณพระวิบูลย์วรชิต นะครับนี่ นะครับเจ้าคุณพระวิบูลย์ วชิรธรรมนะครับนี่หลวงพ่อสว่าง หลวงพ่อสว่างวัดท่าพุทรากำแพงเพชรนะครับ สวยเดิมมากๆพี่องค์นี้นะครับนะสวยเดิมผิวหิ้งเดิมสวยมาก นี่ครับ โอ้โหเม็ดตาเส้นสายนี่นะครับนี่ หลวงพ่อสว่างวัดท่าพุทรา กำแพงเพชร หมายเลขสิบเจ็ดครับหมายเลขสิบเจ็ดอ่ะนะครับแล้ววันนี้ก็มีมาแบ่งปันกันนะพี่นะวันนี้มีมาแบ่งปันกัน ก็นะครับนะหลากหลายรายการนะครับเลือกชมดูได้นะพี่นะเลือกชมดูได้ นะครับองค์ไหนไม่ถูกใจเลื่อนปล่อยผ่านก่อนได้นะพี่นะ ถูกใจองค์ไหนถูกใจรายการใดค่อยรับไปนะครับพี่ค่อยรับไป นะครับองค์นี้เป็น รูปหล่อโบราณนะครับนะรูปหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตานะครับแล้วเป็นพิมพ์ขี้ตา นี่ครับวัดบางคลาน องค์นี้สี่ชายนะครับนี่ ดินไทยดินขี้เบ้าเดิมๆเลยนะครับพี่ติดเพียบเลยนี่ นะครับแล้วมีรอยยุบรอยเดือด นี่นะครับ หล่อโบราณ ผิวเดิมๆสวยๆนะครับนี่ เนื้ออ่าโลหะผสมนะครับพี่นะนูนเนื้อโลหะผสมนะเขียวออกเขียวเหลืองๆนะพี่นะ เขียวอมเหลืองๆนะครับนี่ อ่านี่นะครับนะเม็ดแร่นะพี่นะครับในซอกคอด้านหลังนี่ครับนี่เม็ดแร่ นี่ครับ พิมพ์ขี้ตานะครับหมายเลขสิบแปดนะครับหมายเลขสิบแปด ต่อไปหมายเลขสิบเก้า หมายเลขสิบเก้านี่ครับนี่อ่าอีกหนึ่งองค์นะครับนี่ได้มาด้วยกันนะครับนี่ดินลักษณะคล้ายๆกันเลยนะครับพี่นะดินลักษณะคล้ายๆกันเลยนะครับลองพิจารณาดู นี่ครับ ก้นช่องามๆนะครับก้นช่องามๆรูปหล่อโบราณ หลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลาน องค์นี้ล่ำสวยดีนะครับพี่ อ่านี่ครับนี่ล่ำสวย นี่ครับ ผิวสวยๆเดิมๆนะครับพี่นะผิวสวยๆเดิมๆ หมายเลขสิบเก้านะครับพี่หมายเลขสิบเก้านะ ก้นช่อสวยๆมาก ตกแต่งตะไบนะครับ อ่ะ ต่อไปหมายเลขยี่สิบ หมายเลขยี่สิบเป็นอ่าเนื้อว่านนะครับนะเนื้อว่านออกสีน้ำตาลนะครับนี่หลวงปู่ทวดหลังเตารีด นะครับพวกนี้โอ้โหเนื้อนะครับพี่ดูดิ นะครับเนื้อนี่สุดคำจะบรรยายนะพี่นะโอ้โห นี่ครับ อ่านะครับแล้วมีรูนะครับแล้วมีรูปักนี่ครับ เนื้อสวยแล้วเนื้อมันมากนะพี่นะดูเนื้อนี่ หลวงปู่ทวดนี่ครับพี่ดูเนื้อนะครับ สวยฉ่ำเลยพี่นะครับนะสวยฉ่ำมาก หลวงปู่ทวด เนื้อสวยมากพี่นะครับนานๆเจอด้วยพี่นะครับเนื้อแบบนี้ดูดิ นี่ครับหมายเลขยี่สิบ ต่อไปหมายเลขยี่สิบเอ็ด หมายเลขยี่สิบเอ็ดนี่ครับนี่เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับนะเป็นเหรียญรุ่นรุ่นแรกของอ่านี่อันนี้เหรียญ เขียนว่าไงพี่พระครูวิมล นะครับนะ พระครูวิมลดีราจารย์วัดปากน้ำนะครับที่ระลึกในงานทำบุญอายุครบ หกรอบพศเจ็ดหนึ่งนะพี่นะ โอ้โหนะครับนี่พศเจ็ดหนึ่ง เหรียญสวยกิ๊บเลยพี่นะครับหลังเป็นพระปิดตา เหรียญหลวงพ่อช่วงนะครับนะหลวงพ่อช่วง นี่ครับวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับเหรียญรุ่นแรกพศเจ็ดหนึ่งโอ้โหเนื้อทองแดงนะครับ เหรียญสวยกิ๊บเลยพี่ หมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับหมายเลขยี่สิบเอ็ด เหรียญหลวงพ่อช่วงวัดปากน้ำ สวยคมเลยนะพี่นะสวยคมทุกจุดนะครับ ต่อไปหมายเลขยี่สิบสอง หมายเลขยี่สิบสองนี่เจ้าของเก่าเลี่ยมทองมานะพี่นะเจ้าของเก่าเลี่ยมทองใช้ขึ้นคอมาเลยพี่ นะครับนี่เป็นเหรียญสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ นะครับนี่ นะครับหลวงพ่อเจริญวัดเขาบางทราย เนื้อทองแดงกะไหลทองนะครับเป็นเหรียญพิมพ์ใบสาเกนะครับนะใบสาเก สวยมากนะครับพี่เลี่ยมกันน้ำนะเนี่ย นะครับหากรอบใส่ได้นี่แจ๋วเลยนะพี่ นี่ครับ สมเด็จ พระพุทธโฆษาจารย์ หลวงพ่อเจริญวัดเขาบางทรายเลี่ยมกันน้ำนะครับ เนื้อทองแดง หมายเลขยี่สิบสองครับหมายเลขยี่สิบสอง ต่อไปหมายเลขยี่สิบสาม หมายเลขยี่สิบสามนี่ครับนี่เนื้อทองแดงครับเหรียญเจ้าสัว ห่วงเชื่อมนะครับพี่นะห่วงเชื่อมนะครับ เหรียญเจ้าสัวมาพร้อมตลับ นะครับนี่ สวยมากนะครับนี่ครับ เนื้อทองแดง เจ้าสัว หลวงปู่บุญนะครับพี่นะนี่ หลวงปู่บุญนี่น่าจะมีสร้างเนื้อเดียวนะพี่นะเนื้อทองแดงนี้สวยมากๆนะพี่นะแดงๆเลยนะครับนี่ มาอยู่ในพร้อมตลับนี่สวยเลยพี่ นี่ครับ หมายเลขยี่สิบสามครับพี่หมายเลขยี่สิบสาม ต่อไปหมายเลขยี่สิบสี่ หมายเลขยี่สิบสี่เป็นเหรียญพระครูพิพัฒน์นิโรธกิจนะครับนี่เป็นเหรียญหลวงพ่อปานนะครับ สองสี่แปดสามนะครับนี่วัดบางเหี้ยนะครับนะเป็นเหรียญข้างเรียบห่วงเชื่อมนะครับ อ่านะครับนี่โอ้โหยันสวยๆนุ่นๆนะครับเป็นเหรียญข้างเรียบนะครับนะห่วงเชื่อมสองชั้นเลยพี่ หลวงพ่อปานวัดบางเหี้ย นี่ครับ นะครับนะถือว่าเหรียญสวยสมบูรณ์นะครับพี่ ถือว่าเหรียญสวยสมบูรณ์นะครับนี่ครับ หมายเลขยี่สิบสี่นะครับพี่หมายเลขยี่สิบสี่นะสวยมาก อ่ะนะครับ ต่อไปครับพี่ในรายการสุดท้ายครับพี่หมายเลขยี่สิบห้านะครับ นี่หมายเลขยี่สิบห้านะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อทองนะครับนะวัดก้อนแก้ว นี่ครับ เหรียญเป็นหลังยันนะครับนี่หูนี่น้อยเลยนะพี่นะแทบจะพอห่วงเลยนะพี่ นี่ครับนี่เป็นห่วงเชื่อมด้วยนะครับพี่เป็นห่วงเชื่อมนะ เหรียญสวยมากพี่นะครับเหรียญนี้ต้องบอกเลย นะครับนี่สวยงามมากๆนะครับสวยงามจริงๆครับพี่ดู หลวงพ่อทองวัดก้อนแก้ว เหรียญเก็บได้สภาพนี้ถือว่านะครับนะสุดยอดมากเลยพี่ นะครับนี่อ่ะลองดูนะครับนะ มีขนาดนี่ไม่ไม่ไม่หนักมากนะพี่นะไม่หนักมาก นะครับเหรียญสีทองเลยนะพี่นะ นี่ครับลองดูนะครับพิจารณาดูครับพี่อ่ะ นะครับไปเลขยี่สิบห้า นะครับวันนี้ก็มียี่สิบห้ารายการนะครับพี่นะสนใจรายการไหนก็ติดต่อสอบถามกันมานะครับนะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผิดพลาดประการใดครับขอประทานอภัยไว้ด้วย นะครับนะรู้สึกยังไงอย่าลืมใต้คอมเมนต์นะครับนะคอมเมนต์กันมาใต้คอมเมนต์ด้วย นะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับพี่เฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับนะเดินทางก็นะครับนะจะขึ้นเหนือล่องใต้ลงรถลงเรือนะครับก็ขับขี่ปลอดภัยตลอดทุกเส้นทางนะครับโชคดีมีชัยครับสวัสดีครับ